บริการอย่างเข้าใจ ใครๆก็ชอบ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับสุนทรีทองคำสำริดและสาระดีๆจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขานครสวรรค์ Podcast พี ดับเบิลยู เอ นครสวรรค์ Branch น้ำประปามีคุณภาพ การบริการมีมาตรฐาน นอกจากน้ำประปาที่มีคุณภาพแล้ว การให้บริการต้องมีมาตรฐานที่ดีเยี่ยมด้วยนะคะ ซึ่งทักษะสำคัญที่จะต้องใช้ในการให้บริการนั้นก็คือ Empathy ความเข้าอกเข้าใจค่ะ เป็นทักษะที่คุณจะต้องเอาตัวคุณเข้าไปอยู่จุดเดียวกับลูกค้า ว่าเขาคิดยังไง ทำแบบไหน โดยที่ยังไม่ด่วนตัดสินเลยนะคะ แต่ให้คุณมีความรู้สึกร่วมไปกับเขา ว่าถ้าคุณเป็นเขา คุณก็รู้สึกแบบนี้แหละ คุณก็จะทำแบบนี้แหละ นั่นจะทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่จะคุยกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาค่ะ เขาจะรู้สึกว่าอยากเปิดเผย อยากคุย และก็ไม่หนีไปไหนอีกเลย เพราะว่าไม่มีใครที่จะเข้าใจเขาได้ดีเท่าคุณอีกแล้วค่ะ ซึ่งทักษะ Empathy นี้นะคะ เราจะนำสี่ปัจจัยมาใช้ เพื่อสร้างการบริการให้มีมาตรฐานที่ดีเยี่ยมค่ะ ปัจจัยที่หนึ่ง ให้ความสำคัญกับลูกค้า Customer Focus ปัจจัยที่สอง ทำเกินกว่าที่ลูกค้าคาดหวัง Customer Delight ปัจจัยที่สาม รู้ใจเหมือนกับคนใกล้ตัว Customer Relationship ปัจจัยที่สี่ มีความอดทนเป็นเลิศ Handle Patience Excellent หนึ่ง การให้ความสำคัญกับลูกค้า ต้องเริ่มต้นรับฟังเสียงของลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง เพราะที่ลูกค้าบ่นเรา ตำหนิเรา ในเรื่องคุณภาพและการบริการของเรา แสดงว่าลูกค้ายังคงมีความผูกพัน และยังอยากใช้บริการของเราอยู่ จึงบอกออกมาดังๆ เพื่อให้เราปรับปรุงแก้ไข ดังคำกล่าวของ Alan Weiss กล่าวไว้ว่า Ask your customer to be part of the solution and don't view them as part of the problem. ให้ลูกค้าของคุณเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหา และอย่ามองว่าลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา สอง ทำเกินกว่าที่ลูกค้าคาดหวัง การบริการเกินความคาดหวัง จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ให้บริการ หรือดูแลในสิ่งที่มากกว่าความต้องการพื้นฐานของลูกค้า ซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ และกลายเป็นลูกค้าที่ภักดีขององค์กร สาม รู้ใจเหมือนกับคนใกล้ตัว การรู้ใจลูกค้าคือการทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น หรือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของ Customer Experience ก็ว่าได้ การรู้จักลูกค้าที่แท้จริง ก็ต้องมาจากการจำลูกค้าแต่ละคนได้ ว่าใครเป็นใคร และมอบข้อเสนอหรือสื่อสารที่มาจากความเข้าใจลูกค้าแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ดังคำกล่าวของ Clear Muscat กล่าวไว้ว่า Building a good customer experience does not happen by accident. It happens by design. การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ลูกค้าไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ มันเกิดขึ้นโดยการออกแบบ สี่ มีความอดทนเป็นเลิศ ในการบริการลูกค้า หลายๆท่านอาจจะเจอกับข้อเรียกร้องที่ไร้เหตุผล หรือข้อเรียกร้องที่เอาเปรียบมากเกินไป ซึ่งทำให้ท่านเกิดอารมณ์และเผลอโต้ตอบกลับไป สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนดาบสองคมในการให้บริการ ถ้าตอบกลับไปแล้วลูกค้าตำหนิหรือต่อว่า ก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อตัวเราหรือองค์กรของเราเอง หากเราระงับความโกรธในข้อเรียกร้องที่ไร้เหตุผลได้ จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้ง่ายขึ้น และลดความโกรธของเราลงไป เพียงแค่เราใช้เวลา เหตุผลและความอดทนเท่านั้น ซึ่งความอดทนก็เป็นพื้นฐานของยอดนักบริการลูกค้าอยู่แล้ว ดังนั้น ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ยอดนักบริการทั้งหลาย ฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้นะคะ